และทันใดนั้นมันก็ได้มีหญิงสาวผู้หนึ่งกล่าวออกมาว่าหลี่ฮั่นเจ้าคงไม่เข้าใจจุดประสงค์ของการแข่งขันในคราวนี้ข้าจะเป็นคนบอกเจ้าเอง ว่าในแต่ละนิกายจะต้องนำสมบัติลับของตนเองออกมาเพื่อต่อสู้กันเพื่อตรวจสอบศิลปะการป้องกันตัว นี่คือกฎที่ตั้งเอาไว้โดยเจ้าสำนักคนเก่า ตัวข้ามีนามว่าในซวนเต้าเฟิง พระเอกก็ได้กล่าวขึ้นว่าหากว่าข้าไม่สามารถนำสมบัติลับกลับมาได้เจ้าจะสังหารข้าใช่หรือไม่ แต่ตอนนี้ตัวข้ามีสมบัติลับสมบัติลับของข้านั้นก็คือจุดสูงสุดของความผิดหวัง และเมื่อผู้คนในสถานที่แห่งนั้นได้ยินและได้เห็นว่าแจกันชิ้นนี้มันคือสมบัติลับอันล้ำค่าพวกเขานั้นก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก พระเอกก็ได้พุ่งตัวไปณลานทดลองพร้อมกับกล่าวออกมาว่าข้าคือปรมาจารย์จุดสูงสุดแห่งความผิดหวังอาจารย์ลิงได้มอบตำแหน่งนี้ให้แก่ข้าแล้ว และทันใดนั้นมันก็ได้มีมือสังหาร3คนที่จะเข้าไปทดสอบศักยภาพของสมบัติลับอันล้ำค่า แต่ในเพียงพริบตาเดียวพระเอกก็ได้ใช้ทักษะของตนเองจัดการพวกเขาไปมันจึงได้ทำให้ทั้ง3คนน่ะตายไปในทันที และทำให้ผู้คนที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นน่ะตกใจเป็นอย่างมากและพระเอกก็ได้กล่าวขอให้พวกเขาเหล่านั้นนำสมบัติล้ำค่าของตนเองออกมา และมันก็ได้มีคน3คนที่ได้เข้าไปหาพระเอกในลานทดสอบพร้อมกับนำสมบัติลับออกมาหลังจากนั้นทั้ง3คนก็ได้พุ่งตัวไปโจมตีพระเอก แต่พระเอกนั้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตัวของเขานั้นก็กระเด็นออกไปและได้รับบาดเจ็บการแสดงนี้มันปลอมมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ทันใดนั้นมันก็ได้มีชายผู้หนึ่งตะโกนออกมาว่าไร้ยางอายจริงๆทำไมพวกเจ้าต้องแกล้งทำเป็นได้รับบาดเจ็บด้วย ถ้าหากพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถต่อสู้อะไรกับเจ้าได้ ตัวข้าจะเป็นคนต่อสู้กับเจ้าเองข้าเป็นอาจารย์แห่งยอดเขาเทียนเจียนข้ามีสมบัติลับอยู่ในมือของข้าแล้ว เจ้าไม่รังเกียจใช่ไหมที่ต้องต่อสู้กับข้า และทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กันโดยพระเอกน่ะได้ใช้แจกันเป็นอาวุธในการต่อสู้ ในการต่อสู้มันก็ช่างดุเดือดมากจริงๆชายผู้นั้นก็ได้กล่าวว่าสมบัติลับในจุดสูงสุดแห่งความผิดหวังมันคือค้อนใช่ไหม และเมื่อเขาได้กล่าวออกมาเช่นนั้นแจกันของพระเอกก็ได้กลายเป็นค้อนยักษ์ไปในทันที มันจึงได้ทำให้ผู้คนที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นนั้นตกใจเป็นอย่างมากและสมบัติชิ้นนี้มันก็ช่างล้ำค่ามากจริงๆ ตัวของพระเอกก็ได้ใช้ค้อนในการต่อสู้มันก็ได้ทำให้ดาบนั้นแตกหักไปในที่สุด และภาพก็ได้ตัดไปเราก็จะได้เห็นชายผู้หนึ่งที่กำลังเสริมความแข็งแกร่งให้กับดาบ ทันใดนั้นมันก็ได้มีคนมาแจ้งข่าวกับเขาว่ามีคนบุกรุก ซึ่งคนที่เข้ามาบุกรุกนั้นก็คือพระเอกนั่นเอง เหล่ากองทัพก็พยายามป้องกันแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะตัวของพระเอกนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆ และทั้งสองคนก็ได้เข้าต่อสู้กัน ซึ่งในการต่อสู้ปรมาจารย์ทั้งหมดในนิกายต่างๆ ก็ได้มาดูสถานการณ์ทั้งหมดด้วย แต่พวกเขาก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหยวนเต้าจิ้นไม่ตอบโต้กับหลี่ฮั่นเลย เจียนหลงที่ได้มองดูสถานการณ์ทั้งหมดอยู่เขาก็ทนไม่ไหวแล้ว เขาจึงโจมตีพระเอกแต่ตัวเขานั้นกลับถูกพระเอกโจมตีกลับ และเมื่อพระเอกตัดสินใจจะสังหารเจียนหลงหยวนเต้าจิ้นนั้นก็ได้กล่าวออกมาว่าอย่าสังหารเขาข้าจะบอกความจริงแก่เจ้าทุกอย่าง ทันใดนั้นคนที่ได้แปลงร่างเป็นหยวนเต้าจิ้นก็ได้เผยตัวตนออกมาพร้อมกับกล่าวว่าหยวนเต้าจิ้นนั้นได้ตายไปนานแล้ว ตัวของข้าได้จัดการสังหารปรมาจารย์ระดับสูงสุดเพื่อชิงดาบมาเป็นของตนเอง และเมื่อพระเอกได้ยินเช่นนั้นเขาก็รับรู้ได้ในทันทีว่าเรื่องราวเหล่านี้นะมันไม่ใช่ความจริงเขาจึงทำลายลานประลองและมันจึงได้ทำให้ผู้คนที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นได้เห็นคุกใต้ดินและหยวนเต้าจิ้นก็ถูกจับขังเอาไว้เมื่อเรื่องราวทุกอย่างมันถูกเปิดเผยแล้วชายผู้นั้นก็ได้เล่าว่าเมื่อ1
และ และ
ปีก่อนมีผู้มอบหนังสือดาบให้กับอาจารย์เป็นของขวัญแต่หลังจากที่เขาน่ะได้รับมันมาเขาก็ฝึกฝนมันเป็นเวลานานอาจารย์ก็เริ่มหลงใหลกับมันได้ทำให้อาจารย์นั้นอยากจะสังหารคนทั้งวันถ้าหากเรื่องราวแบบนี้แพร่กระจายออกไปยังยอดเขาเทียนเจียนต้องถูกโจมตีจากผู้คนภายนอกอย่างแน่นอนข้าทำได้เพียงจับเขาขังเอาไว้ในห้องลับเท่านั้นและได้ให้น้องชายของข้าปลอมตัวเป็นอาจารย์แทนแกล้งทำทุกอย่างยังเป็นปกติและเขานั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาว่าเจียนเฟิงนางก็มองว่าเรื่องนี้มันช่างไร้สาระมากมันจะมีวิชาดาบแบบไหนกันที่ทำให้ยอดปรมาจารย์เปลี่ยนไปได้มากขนาดนั้นและเม่งโปก็ได้มากล่าวกับพระเอกว่าหนังสือเล่มนั้นน่ะอาจจะเป็นวิชารับดาบที่สูญหายไปเมื่อพันปีก่อน
จน จะ แต่ทว่า และ ถ้าหาก
ผู้ฝึกฝึกฝนทักษะนี้ไปแล้วมันจะทำให้เขาน่ะกลายเป็นปีศาจร้ายและอยากจะสังหารผู้คนมากขึ้นแต่บางทีมันอาจจะยังมีคนคนหนึ่งที่เขาน่ะยังไม่ได้สังหารและเขาผู้นั้นก็อยากจะสังหารให้เรียบร้อยก่อนหลังจากที่นางพูดจบนั้นหยวนเต้าจิ้นก็ได้กรีดร้องออกมาพร้อมกับกล่าวออกมาว่าตัวเขายังไม่ตายข้าจะไปสังหารเขาทันใดนั้นโซ่ที่ได้ล็อกตัวเขาอยู่มันก็ได้ขาดออก
หลัง และ